ก็ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ พระสูตรในพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าอปละปฐมฌานสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ละไม่ได้ ก็บรรลุปฐมฌานไม่ได้ อีกในหนึ่ง เนื้อความเหล่านี้มีอยู่สองในแต่ว่า จะต่างกันตรงที่ หลักธรรมข้อที่ห้าจะแตกต่างกันไป การบรรลุปฐมฌาน จะบรรลุหรือไม่บรรลุ อาตมาภาพก็จะ นำมาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับฟัง ข้อความในพระสูตรนั้นก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุละธรรมห้าประการไม่ได้ ก็ไม่อาจที่จะบรรลุปฐมฌานได้เช่นกันนั่นก็คือหนึ่ง ความตระหนี่อาวาส สอง ความตระหนี่ตระกูล สาม ความตระหนี่ลาภ สี่ ความตระหนี่วรรณะคือคุณงามความดี ไม่เปิดโอกาสให้คนทำความดีนั่นเอง และก็ในประการที่ห้า ความอกตัญญู ความ อากตะเวที คือไม่มีความกตัญญูแล้วก็ไม่กระทำตอบแทน ผู้มีพระคุณ <coughs> ข้อความต่อมา พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุละธรรมห้าประการ ได้แล้ว ก็จะอาจบรรลุปฐมฌานได้ นั่นก็คือหนึ่ง ความตระหนี่อาวาสสอง ความตระหนี่ตระกูล สาม ความตระหนี่ลาภ สี่ ความตระหนี่ใน วรรณะหรือคุณงามความดีแล้วก็ในประการที่ห้า ความ อกตัญญูความอกตะเวที อัทละได้ ก็ จะได้ปฐมฌาน ข้อธรรมในที่สอง ก็ พูดเหมือนกันกล่าวเหมือนกันสี่ข้อแรก แต่ข้อสุดท้ายก็พูดถึงความอกตัญญู ทีนี้ใคร จะได้ปฐมฌานหรือไม่ได้ปฐมฌาน ญาติโยม ก็ต้องเอา พระสูตร สูตรนี้ไปตัดสินว่า คนที่จะได้จะต้องละสิ่งเหล่านี้ได้นั่นเอง ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตริกาปัจจการนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสอง เจริญพร